สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รัก ลองหลับตาลงแล้วจินตนาการถึงดินแดนที่ดูสงบเงียบ ท่ามกลางเทือกเขาสลับซับซ้อน และสายน้ำโขงที่ไหลเอื่อย แต่ภายใต้ความเขียวขจีของผืนป่าและรวงข้าวที่เหลืองทองนั้น กลับซุกซ่อนความลับที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติไว้
ใช่ครับ คุณรู้ไหมว่า ในวินาทีที่คุณกำลังหายใจเข้าและออกอยู่นี้ มีดินแดนแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า ลาว ได้รับสมญานามที่ไม่มีใครอยากครอบครอง นั่นคือการเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดใส่มากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก มากยิ่งกว่าเยอรมนีและญี่ปุ่นรวมกันในสงครามโลกครั้งที่สองเสียอีก ตลอดระยะเวลา 9 ปีเต็ม ตั้งแต่ปี 1964 ถึงปี 1973 ท้องฟ้าเหนือแผ่นดินลาวไม่เคยเงียบเหงา แต่กลับกึกก้องไปด้วยเสียงคำรามของเครื่องบินรบ ที่มาพร้อมกับพายุเหล็กกล้ากว่า 2 ล้านตันที่ร่วงหล่นลงมา ราวกับว่าสวรรค์กำลังพิโรธ สถิติที่ฟังดูเหลือเชื่อคือ มีการทิ้งระเบิดลงมาทุกๆ 8 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง ต่อเนื่องยาวนานเกือบ 10 ปี แต่นั่นยังไม่น่าเศร้าเท่ากับความจริงที่ว่า เมื่อสงครามจบลง เสียงปืนสงบไปแล้วกว่า 50 ปี แต่ระเบิดนับล้านลูกที่เรียกว่าบอมบี้ กลับยังไม่ยอมหลับใหล พวกมันยังคงซุ่มซ่อนอยู่ใต้ผืนดินที่เด็กๆวิ่งเล่น อยู่ใต้คันนาที่ชาวบ้านใช้ปลูกข้าวประทังชีวิต รอคอยเพียงการสัมผัสเพียงแผ่วเบา เพื่อจะย้อนเวลากลับไปทำลายล้างอีกครั้ง วันนี้เราจะเดินทางข้ามกาลเวลาไปสัมผัสกับหัวใจของชาวลาว ผู้ที่ต้องเปลี่ยนถ้ำให้เป็นบ้าน เปลี่ยนปลอกระเบิดให้เป็นรั้ว และเปลี่ยนความหวาดกลัวให้กลายเป็นศรัทธาในการมีชีวิตอยู่ เพื่อเรียนรู้ว่าบนแผ่นดินที่บอบช้ำที่สุดในโลกแห่งนี้ มนุษย์เราสามารถยืนหยัดและส่งต่อความหวัง ท่ามกลางซากปรักหักพังของสงครามที่โลกเกือบจะลืมเลือนไปได้อย่างไร
ครับผม เรามาเริ่มต้นที่เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตที่กรีดผ่านท้องฟ้าเหนือเทือกเขาภูพาน และที่ราบสูงนากาย ไม่ใช่สัญญาณของความเจริญ แต่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่กินเวลายาวนานเกือบทศวรรษ ในช่วงปี 1964 ท้องฟ้าสีครามของสปป.ลาวที่เคยเงียบสงบ กลับถูกบดบังด้วยเงาทึบของฝูงบินเหล็กมหึมาจากกองทัพสหรัฐ ที่บินข้ามพรมแดนมาจากฐานทัพในไทยและเวียดนามใต้ นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ประวัติศาสตร์ขนานนามว่า สงครามลับ The Secret War สงครามที่คนเกือบทั้งโลกในขณะนั้นไม่เคยรับรู้ แต่คนบนผืนดินลาวกลับต้องจ่ายค่าตอบแทนด้วยชีวิตและเลือดเนื้อ ลองจินตนาการถึงความโหดร้ายระดับที่ว่า ทุกๆ 8 นาที จะมีเสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วขุนเขา เป็นเช่นนี้ตลอด 24 ชั่วโมง ติดต่อกันนานถึง 9 ปีเต็ม น้ำหนักของระเบิดมหาศาลกว่า 2 ล้านตัน ถูกปลดปล่อยลงมาสู่แผ่นดินเล็กๆ แห่งนี้ หากเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันคือการแบกน้ำหนักระเบิดเต็มรถบรรทุก แล้วเททิ้งลงมาทุกๆ ไม่กี่นาที จนลาวกลายเป็นประเทศที่ถูกทิ้งระเบิดหนักหน่วงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ทุบทุกสถิติที่เคยเกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ครับ ทำไมดินแดนที่ดูเหมือนอยู่นอกสายตาโลก ถึงต้องเผชิญกับพายุเหล็กขนาดนี้ นั่นเพราะลาวตั้งอยู่บนจุดยุทธศาสตร์ที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของการส่งกำลังบำรุงในสงครามเวียดนาม หรือที่รู้จักกันในนาม เส้นทางโฮจิมินห์ ท้องฟ้าเหนือแขวงเชียงขวาง หัวพัน และสะหวันนะเขต จึงกลายเป็นสมรภูมิที่มองไม่เห็น ระเบิดลูกแล้วลูกเล่าถูกทิ้งลงมาเพื่อตัดขาดเส้นทางลำเลียง แต่ในความเป็นจริง ระเบิดเหล่านั้นไม่ได้เลือกว่าข้างล่างคือค่ายทหาร หรือหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยคนแก่และเด็ก ในยามนั้น แสงอาทิตย์แทบไม่มีความหมายสำหรับชาวบ้าน เพราะการปรากฏตัวกลางที่โล่งแจ้งหมายถึงความตาย ผู้คนต้องอพยพลงไปใช้ชีวิตเยี่ยงสัตว์ป่าในถ้ำลึก หรือขุดหลุมหลบภัยอยู่ใต้รากไม้ใหญ่ เสียงนกที่เคยร้องเรียกในยามเช้า ถูกเปลี่ยนเป็นเสียงวี้ดที่แหลมคริ่มของลูกเหล็ก ที่กำลังแหวกอากาศลงมาบดขยี้ทุกสรรพสิ่งให้เป็นจุณ พายุเหล็กเหล่านี้ไม่ได้พรากไปเพียงแค่ชีวิตคน แต่ยังกลืนกินผืนนา ป่าไม้ และความหวังของประเทศที่กำลังพยายามก่อร่างสร้างตัว ทิ้งไว้เพียงรอยแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่บนหน้าประวัติศาสตร์ และหลุมระเบิดนับล้านที่กลายเป็นตราบาปที่ยังคงจารึกอยู่บนผืนดินลาวจนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับ ท่ามกลางความเงียบสงบของทุ่งหญ้า และขุนเขาที่โอบล้อมแผ่นดินลาวในวันนี้ ลึกลงไปใต้รากหญ้าเพียงไม่กี่นิ้ว กลับมีมรดกมรณะซุกซ่อนอยู่ประหนึ่งอสุรกายที่ยังไม่หลับใหล มันคือสิ่งที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากด้วยชื่อที่ฟังดูราวกับของเล่นเด็กว่า บอมบี้ แต่ความไร้เดียงสานั้นเป็นเพียงฉากหน้า เพราะแท้จริงแล้วมันคือระเบิดลูกปัด หรือระเบิดพวง Cluster Bombs ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายล้างทุกชีวิตในรัศมีวงกว้าง ลองจินตนาการถึงวินาทีที่ระเบิดแม่ ซึ่งมีขนาดมหึมา ถูกปล่อยลงจากท้องฟ้า ก่อนจะแตกตัวออกกลางอากาศเป็นลูกระเบิดขนาดเล็กเท่าลูกเทนนิสนับพันลูก กระจายตัวลงมาประดุจสายฝนเหล็กที่ไร้ความปราณี ทว่ามีลูกระเบิดถึงร้อยละ 30 ที่ด้าน และไม่ระเบิดเมื่อกระทบพื้นดิน พวกมันไม่ได้หายไปไหน แต่กลับจมดิ่งลงไปในโคลนตม ฝังตัวอยู่ในผืนนา หรือซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มไม้ รอคอยเวลาที่จะทำหน้าที่ของมันให้เสร็จสิ้น แม้ว่าเสียงปืนกระบอกสุดท้ายจะเงียบลงไปนานกว่าครึ่งศตวรรษแล้วก็ตาม
ครับผมสำหรับคนทั่วโลกสงครามคือหน้ากระดาษในประวัติศาสตร์ แต่สำหรับชาวลาว บอมบี้คือปัจจุบันที่เจ็บปวด วัตถุเหล็กกลมมนสีดำสนิท หรือสีเหลืองหม่นเหล่านี้ มักดึงดูดสายตาอันใฝ่รู้ของเด็กๆ ที่เกิดมาในยุคหลังสงคราม พวกเขาเห็นมันเป็นลูกข่าง เป็นลูกบอล หรือเป็นของแปลกตาที่สามารถเก็บไปขายเป็นเศษเหล็ก เพื่อประทังชีวิตครอบครัวได้ แต่วินาทีที่นิ้วเล็กๆ สัมผัส หรือจอบเสียมของเกษตรกรพลาดยังไปกระทบเพียงนิด แรงระเบิดที่ถูกกักขังไว้หลายสิบปีจะปะทุขึ้นทันที ฉีกกระจากความฝันและร่างกายของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายให้แตกสลายในพริบตา ความน่าสะเทือนใจที่สุดของมรดกมรณะชิ้นนี้ คือมันไม่ได้เลือกปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นชาวนาที่กำลังปักดำข้าวเพื่อเลี้ยงปากท้อง หรือเด็กน้อยที่กำลังเดินไปโรงเรียน ทุกย่างก้าวบนแผ่นดินแม่จึงกลายเป็นการเดิมพันด้วยชีวิต บอมบี้เหล่านี้ได้เปลี่ยนผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ให้กลายเป็นทุ่งสังหารที่มองไม่เห็น บาดแผลที่เกิดจากมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ความตาย แต่มันคือภาพของผู้พิการที่สูญเสียขา สูญเสียดวงตา และต้องแบกรับความทุกข์ทรมานไปตลอดกาล เป็นประจักษ์พยานที่ยังมีลมหายใจถึงความโหดร้ายของสิ่งที่มนุษย์กระทำต่อมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งยังคงฝังรากลึก และคอยหลอกหลอนแผ่นดินลาวทุกลมหายใจเข้าออก
ใช่ครับ ท่ามกลางเสียงคำรามกึกก้องของเครื่องบินเจ็ตที่กรีดผ่านท้องฟ้า เหนือแขวงเชียงขวางและหัวพัน ภาพของหมู่บ้านที่เคยเงียบสงบ กลับกลายเป็นเพียงเศษซากและเถ้าถ่าน ชาวลาวนับแสนชีวิตไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องละทิ้งแสงตะวันลงสู่ใต้ร่มเงาของขุนเขา พวกเขาเปลี่ยนถ้ำหินปูนที่หนาวเหน็บ ให้กลายเป็นเมืองลับแล ที่ลมหายใจต้องดำเนินไปอย่างเงียบเชียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในช่วงเวลา 9 ปีนั้น ชีวิตของพวกเขาถูกขีดเส้นด้วยตารางบินของความตาย การทำนาในตอนกลางวันกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทุกคนต้องรอให้ความมืดมิดปกคลุมผืนป่า จึงจะกล้าก้าวเท้าออกจากถ้ำเพื่อไปไถหว่านท่ามกลางความสลัวของดวงจันทร์ โดยมีเพียงหูที่คอยเงี่ยฟังเสียงหวีดหวิวของระเบิดที่อาจหล่นลงมาได้ทุกเมื่อ ภายในถ้ำอันมืดมิดและชื้นแฉะ ชีวิตถูกรังสรรค์ขึ้นใหม่ด้วยความหวังที่เปราะบาง ท่ามกลางแสงตะเกียงน้ำมันก๊าซอันน้อยนิด เด็กๆ นั่งเรียงแถวกันเรียนหนังสือบนพื้นดินที่ครุขระ เสียงอ่านตำราสลับกับเสียงระเบิดที่สั่นสะเทือนผนังถ้ำจนฝุ่นดินร่วงกราวลงมาบนสมุดบันทึก โรงพยาบาลสนามถูกจัดตั้งขึ้นในส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำศัลยแพทย์ต้องทำการผ่าตัดภายใต้แสงไฟฉาย ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ขาดแคลนทุกอย่าง ยกเว้นแต่หัวใจที่แข็งแกร่ง การอยู่อาศัยข้างในนั้น คือบทพิสูจน์ของจิตวิญญาณมนุษย์ที่ปฏิเสธจะยอมแพ้ต่อโชคชะตา พวกเขาปรุงอาหารด้วยฟืนที่ไร้ฟืน เพื่อไม่ให้ข้าศึกจับสัญญาณได้ ชีวิตวนเวียนอยู่กับการรอคอยให้เสียงเครื่องยนต์จางหายไป
ครับผม สิ่งที่กินใจที่สุดคือความผูกพันที่เกิดขึ้นในความมืด ครอบครัวต้องใช้ชีวิตเบียดเสียดกันเพื่อแบ่งปันไออุ่น ทุกครั้งที่มีเสียงระเบิดดังใกล้ๆ พ่อแม่จะเข้าสวมกอดลูกน้อยแน่นขึ้น ไม่ใช่เพียงเพื่อป้องกันภัย แต่เพื่อบอกเป็นนัยว่าพวกเขายังอยู่ด้วยกันตรงนี้ ในถ้ำที่เปรียบเสมือนทั้งป้อมปราการและคุกขังอิสรภาพ แววตาของคนเหล่านั้นไม่ได้มีเพียงความหวาดกลัว แต่มีประกายของความอดทนที่แกร่งดั่งหินผา พวกเขาเก็บรักษาความฝันถึงวันที่จะได้กลับไปเห็นท้องฟ้าสีคราม โดยไม่มีรอยด่างของกลุ่มคน และนั่นคือเหตุผลที่แม้จะต้องมีชีวิตอยู่เหมือนเงาใต้พื้นดินนานนับทศวรรษ แต่ความเป็นคนของเขากลับยิ่งแจ่มชัดและงดงามยิ่งกว่าครั้งไหนในประวัติศาสตร์ แม้สงครามจะยุติไปเนิ่นนานจนความทรงจำของคนรุ่นปู่เริ่มเลือนลาง แต่สำหรับชาวลาวในเขตชนบทที่ห่างไกล เสียงระเบิดยังคงดังกึกก้องอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันเหมือนฝันร้ายที่ตื่นมาเจอความจริง บาดแผลที่ยังไม่ตกสะเก็ดไม่ใช่เพียงสำนวนเปรียบเทียบ แต่มันคือแผลสดที่เกิดขึ้นบนร่างกายของเด็กชายคนหนึ่ง ที่เพียงแค่อยากออกไปวิ่งเล่นในทุ่งนา หรือเกษตรกรวัยฉกรรจ์ที่พยายามจะขุดดินเตรียมแปลงปลูกข้าว เพื่อเลี้ยงปากท้องครอบครัว
ใช่ครับ ใต้ผืนดินสีน้ำตาลที่ดูสงบนิ่ง แฝงไว้ด้วยบอมบี้นับล้านลูกที่นอนสงบนิ่ง ราวกับอสูรกายที่ถูกสะกดไว้ รอเพียงแรงกระทบเบาๆ จากจอบ เสียม หรือแม้แต่ความร้อนจากกองไฟที่ชาวบ้านจุดเพื่อสร้างความอบอุ่นในหน้าหนาว เมื่อนั้นความเงียบสงบจะถูกฉีกกระชากด้วยเสียงกัมปนาทและกลุ่มควันสีดำ หลายครั้งที่เสียงร้องไห้ของครอบครัวดังขึ้นหลังสิ้นเสียงระเบิด มรดกบาปจากฟากฟ้าในอดีตกำลังทำหน้าที่ฆาตกรต่อเนื่องที่ไม่มีวันเกษียณ ความโหดร้ายที่สุดของมรดกสงครามนี้คือการเลือกเหยื่อที่เป็นเด็ก ลูกระเบิดพวงที่มีลักษณะกลมมน สีเหลืองหม่น หรือดูคล้ายของเล่นในสายตาที่ไร้เดียงสา มักจะดึงดูดให้มือน้อยๆ เอื้อมไปหยิบยกขึ้นมาด้วยความรู้อยากเห็น ก่อนที่มันจะพรากข้อมือ พรากดวงตา หรือพรากชีวิตไปตลอดกาล บาดแผลทางกายนั้นสาหัส แต่บาดแผลทางใจของพ่อแม่ที่ต้องเห็นลูกหลานพิการไปต่อหน้านั้นลึกสุดหยั่งถึง ความทุกข์ทรมานนี้ยังเกี่ยวพันกับความยากจนอย่างแยกไม่ออก เพราะเมื่อแผ่นดินเต็มไปด้วยระเบิด พื้นที่ที่ควรจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำกลับกลายเป็นเขตอันตราย เกษตรกรต้องเลือกระหว่างความอดอยาก เพราะไม่กล้าทำนา กับความเสี่ยงตายเพื่อให้มีข้าวตกถึงท้อง ความหวาดกลัวนี้ซึมลึกลงไปในจิตวิญญาณ กลายเป็นข้อจำกัดในการพัฒนาชีวิตและเศรษฐกิจของคนในพื้นที่ บาดแผลนี้จึงไม่ได้บาดลึกลงแค่บนผิวหนัง แต่บาดลึกลงไปในโอกาสและอนาคตของคนลาวอีกหลายชั่วอายุคน ตราบใดที่ดินทุกก้อนยังแฝงไว้ด้วยความตายที่ยังไม่ทำงาน
ครับผม ท่ามกลางเศษซากของโลหะที่เคยร่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้าดั่งสายฝนมรณะ แผ่นดินลาวได้แปลเปลี่ยนบาดแผลที่เจ็บปวดที่สุด ให้กลายเป็นศิลปะแห่งการเอาชีวิตรอดที่สะเทือนใจคนทั้งโลก
เมื่อสงครามสิ้นสุดลง สิ่งที่หลงเหลือไว้ไม่ใช่เพียงรอยหลุมลึกบนผืนนา แต่คือซากปรักหักพังของอาวุธสังหารนับล้านชิ้นที่ท่วมท้นอยู่ทุกอณูของหมู่บ้าน ชาวลาวในท้องถิ่นที่ขาดแคลนทรัพยากร จึงเลือกที่จะล้างแค้นต่อโศกนาฏกรรม ด้วยการหยิบเอาเศษเหล็กเหล่านั้นมาสร้างชีวิตใหม่ ภาพที่ชวนให้ผู้พบเห็นต้องหยุดหายใจ คือภาพของชาวบ้านในแขวงเชียงขวาง ที่นำเอาถังน้ำมันสำรองรูปทรงเรียวยาวของเครื่องบินรบที่ถูกทิ้งลงมา มาผ่าครึ่ง และดัดแปลงเป็นเรือหาปลาล่องไปตามลำน้ำหรือนำมาทำเป็นรางอาหารสัตว์และกระถางต้นไม้ประดับบ้าน เสารั้วบ้านหลายหลังถูกค้ำยันด้วยปลอกระเบิดทรงกระบอกขนาดใหญ่ ที่ครั้งหนึ่งเคยบรรจุเพลิงทำลายล้าง แต่ในวันนี้มันทำหน้าที่เพียงเป็นรากฐานที่มั่นคงให้กับที่พักอาศัยของครอบครัว
ใช่ครับ ที่กินใจไปกว่านั้นคือหมู่บ้านช่างหลอมอลูมิเนียม ที่เหล่านักรบทางวัฒนธรรมตัวน้อยและผู้เฒ่าผู้แก่นำเอาเศษซากจากระเบิดพวง และชิ้นส่วนเครื่องบินมาหลอมด้วยเปลวไฟแห่งความอดทน พวกเขาใช้ทักษะพื้นบ้านหล่อหลอมโลหะร้อนแดง ให้กลายเป็นช้อนที่ใช้ตักข้าวเลี้ยงปากท้อง กลายเป็นสร้อยคอ หรือกำไลข้อมือที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยความหมาย ทุกครั้งที่ช้อนเหล่านั้นสัมผัสริมฝีปาก หรือกำไลกระทบกัน มันคือเสียงสะท้อนว่ามนุษย์สามารถเปลี่ยนวัตถุที่สร้างมาเพื่อพรากชีวิต ให้กลายเป็นเครื่องมือที่ประคองชีวิตได้อย่างปาฏิหาริย์ ศิลปะจากเศษซากเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการประกาศชัยชนะของจิตวิญญาณมนุษย์เหนือความเกลียดชัง ทุกชิ้นงานที่ถูกขัดเกลาจนเงางาม เปรียบเสมือนการปลอบประโลมดวงวิญญาณที่สูญเสีย และเป็นการเตือนใจผู้ที่มาเยือนว่า บนแผ่นดินที่เคยถูกเหยียบย่ำด้วยไฟสงคราม ความคิดสร้างสรรค์และความหวังยังคงงอกเงยขึ้นได้เสมอ เปลี่ยนบอมบี้ที่เคยน่าพระพรึงกลัว ให้กลายเป็นงานพุทธศิลป์ กลายเป็นของใช้ในบ้าน และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพที่โลกไม่มีวันลืมเลือน
ครับผม ท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่องลงบนทุ่งหญ้าสีเขียวขจีของแขวงเชียงขวาง ภาพที่เห็นอาจดูเหมือนชนบทอันสงบนิ่งในอุดมคติ แต่ภายใต้ความเขียวชอุ่มนั้น กลับมีมัจจรูดเงียบนับล้านลูกฝังตัวอยู่อย่างสงบนิ่ง รอคอยการสัมผัสเพียงแผ่วเบา เพื่อปลุกชีพจรแห่งการทำลายล้างขึ้นมาอีกครั้ง ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ผืนดินที่ควรจะเป็นแหล่งกำเนิดของรวงข้าวและชีวิต กลับกลายเป็นพันธนาการที่กักขังชาวลาวไว้กับความยากจนและความหวาดกลัว แต่ในวันนี้หน้าประวัติศาสตร์กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ด้วยน้ำมือของกลุ่มคนที่เรียกตนเองว่าผู้กู้คืนแผ่นดิน เราจะเห็นภาพของเจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิดในชุดเกราะสีฟ้าและหน้ากากนิรภัย ค่อยๆ คลืบคลานไปบนพื้นดินอย่างใจเย็น ทุกย่างก้าวคือการเดิมพันด้วยชีวิต และทุกเสียงติ๊ดจากเครื่องตรวจจับโลหะ คือการเผชิญหน้ากับอดีตอันโหดร้าย พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ขุดเอาเศษเหล็กขึ้นมาจากดิน แต่พวกเขากำลังกู้คืนอนาคตให้กับเด็กๆ ที่จะได้วิ่งเล่นในทุ่งนาโดยไม่ต้องหวาดระแวง และแก่เกษตรกรที่จะสามารถปักดำกล้าข้าวลงบนผืนดินของบรรพบุรุษได้อย่างเต็มภาคภูมิ
ใช่ครับ ความหวังนี้ไม่ได้เบ่งบานแค่ในสายงานเก็บกู้ แต่มันฝังรากลึกอยู่ในหัวใจของคนในชุมชน เราเริ่มเห็นโรงเรียนที่สร้างขึ้นบนพื้นที่ที่เคยเป็นเขตอันตราย เห็นรอยยิ้มของเด็กน้อยที่เดินไปเรียนตามเส้นทางที่สะอาดบริสุทธิ์จากเขม่าวสงคราม และเห็นน้ำตาแห่งความตื้นตันของพ่อแม่ ที่รู้ว่าลูกของตนจะไม่ต้องเผชิญกับชะตากรรมที่พิการเหมือนคนรุ่นก่อนอีกต่อไป โลหะที่เคยถูกใช้เพื่อพรากชีวิต ถูกหลอมละลายและตีใหม่ให้กลายเป็นเครื่องมือทำมาหากิน เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนความแค้น ให้กลายเป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์ แม้การเดินทางสู่แผ่นดินที่ไร้ความกลัวอาจต้องใช้เวลาอีกนับร้อยๆปี เพราะระเบิดที่หลงเหลืออยู่นั้นมากมายมหาศาลเกินกว่าจะกำจัดได้ในวันเดียว แต่ในทุกพื้นที่ที่ถูกประกาศว่าปลอดภัย มันคือชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่เหนือสงครามที่จบไปนานแล้ว ลาวในวันนี้จึงไม่ใช่ประเทศที่เป็นเพียงเหยื่อของประวัติศาสตร์ แต่คือประจักษ์พยานแห่งความหวังและการเริ่มต้นใหม่ เป็นดินแดนที่กำลังสอนให้โลกเห็นว่า ไม่ว่าบาดแผลจะลึกเพียงใด มนุษย์ก็ยังสามารถเยียวยามันได้ด้วยความอดทน ความร่วมมือ และความฝันที่อยากจะเห็นลูกหลานเติบโตขึ้นภายใต้แสงตะวัน โดยไม่มีเงาทมิฬจากใต้ผืนดิน มาพรากความสุขไปอีกชั่วนิรันดร์
ครับผม บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากหยาดน้ำตาและเสียงระเบิดบนแผ่นดินลาวคือ การตระหนักว่าสงครามไม่เคยจบลงเพียงแค่การเซ็นสัญญาหยุดยิง แต่มันคือบาดแผลที่ฝังรากลึก และส่งต่อความทุกข์ยากข้ามเจเนอเรชัน ประวัติศาสตร์บทนี้สอนให้เราเห็นถึงความเปราะบางของชีวิต ท่ามกลางเกมการเมืองระดับโลก และในขณะเดียวกัน มันก็เผยให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของจิตใจมนุษย์ที่ไม่ยอมสยบต่อโชคชะตา ชาวลาวเปลี่ยนเศษซากแห่งความตายให้กลายเป็นเครื่องมือทำกิน เปลี่ยนความหวาดกลัวเป็นความหวัง และสอนให้โลกรู้ว่า สันติภาพไม่ใช่เพียงแค่ไม่มีสงคราม แต่มันคือสิทธิพื้นฐานในการที่จะก้าวเท้าลงบนผืนดินบ้านเกิดได้อย่างสนิทใจ โดยไม่ต้องหวาดระแวงว่า ความตายจะปะทุขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้า
ครับ เรื่องราวของสปป.ลาวไม่ใช่แค่เรื่องของคนชาติหนึ่งที่ถูกกระทำแต่มันคือกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนให้มนุษยชาติเห็นว่า สงครามทิ้งอะไรไว้เบื้องหลังมากกว่าชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ หากคุณรู้สึกสะเทือนใจไปกับบทเรียนอันเงียบสงั่นใต้ผืนดินนี้ และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อเรื่องราวที่โลกเกือบจะหลงลืม เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมอีกต่อไป โปรดกดติดตามและร่วมเดินทางไปกับเรา เพราะทุกการแชร์และทุกการรับฟังของคุณ คือเสียงที่ช่วยย้ำเตือนว่าชีวิตทุกชีวิตมีความหมาย และความเจ็บปวดในอดีต จะต้องถูกเปลี่ยนเป็นพลังแห่งการตื่นรู้ เพื่อโลกที่งดงามกว่าเดิม ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนถึงวินาทีนี้ครับ